สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเส้าหลินบอย เรื่องราวของเณรน้อยหัวโปกจากวัดเส้าหลินที่ต้องย้ายเข้ามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในโรงเรียนธรรมดา แต่ก็ต้องเกิดเรื่องชุลมุนไปหมด เมื่อโจรแอบเข้ามาในโรงเรียนทำให้เณรน้อยหัวโปกต้องใช้วิชาจากวัดเส้าหลินที่เรียนมาเพื่อปกป้องเพื่อนๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ในวัดเส้าหลินได้จัดพิธีประลองวิชาขึ้นทุกปี และผู้โชคดีที่ต้องเข้ามาประลองในพิธีนี้ก็คือเณรน้อยหัวโปกที่ชื่อว่าเสี่ยวอี้นั่นเอง กฎของการประลองคือเขาต้องต่อสู้กับพระศิษย์พี่สามคน แถมยังต้องอยู่จนธูปที่จุดไว้หมดดอกอีกด้วย เริ่มที่ศิษย์พี่คนแรก ไม่รอช้าพุ่งมาจากอ่าวไทย กระโดดถีบเสี่ยวอี้ทันที แต่เสี่ยวอี้ก็ป้องกันไว้ได้ ทั้งคู่ประเคนทั้งหมัดเท้าเข่าศอกใส่กัน อย่างไม่มีใครยอมใครและเป็นฝ่ายของเสี่ยวอี้ที่เอาโคมไฟมาครอบตัวศิษย์พี่ไว้ได้จนเป็นผู้ชนะ มาถึงตาศิษย์พี่คนที่สอง เขาก็เริ่มใช้อาวุธ โดยที่ศิษย์พี่ใช้ดาบคู่ แต่เสี่ยวอี้เณรน้อยหัวโปกใช้แค่ท่อนไม้ เป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมมากๆ ทั้งคู่ก็ไม่รอช้าหลังจากที่จดจดจ้องจ้องก็เริ่มฟาดกันเสียงดังชงเช้งชงเช้ง นึกว่าใครทำกับข้าว แต่คู่นี้ต่อสู้กันได้ไม่นานก็เป็นฝ่ายของเสี่ยวอี้ที่ได้รับชัยชนะไปเหมือนเดิม มาถึงคนสุดท้ายเสี่ยวอี้ก็เปิดฉากวิ่งเข้ามาก่อน โดยถือคติว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แต่ก็โดนศิษย์พี่ผลักซะจนหงายท้องหงายไส้ล้มลงไป นี่มันเปิดก่อนเสียเปรียบชัดๆ เสี่ยวอี้ลุกขึ้นมาได้ก็งัดวิชาทั้งหมดขึ้นมาต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ จนในที่สุดธูปก็หมดดอก และเสี่ยวอี้ก็เดินออกจากห้องไป หลังจากเสี่ยวอี้ชนะแล้วเขาก็ขอไปเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนธรรมดา หลวงพ่อก็เลยต้องยอมให้เสี่ยวอี้ไป เพราะความเก่งของเสี่ยวอี้ในตอนนี้เทียบเท่ากับหลวงพ่อเลยทีเดียว โดยหลวงพ่อฝากฝังเสี่ยวอี้ไว้กับด็อกเตอร์คนหนึ่งให้ไปรับเสี่ยวอี้ไปอยู่ที่บ้านด้วย ตัดมาที่บ้านของด็อกเตอร์ สาวน้อยคนนี้ก็คือลูกสาวของด็อกเตอร์ชื่อว่าอาหลัน ส่วนเด็กแว่นนี่ชื่อว่าเสี่ยวเป้ย เป็นน้องของอาหลันนั่นเอง ด็อกเตอร์โทรมาบอกอาหลันว่าจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากวัดเส้าหลินมา และให้เธอช่วยดูแลเขาหน่อย แถมพ่อยังบอกอีกว่าเขาส่งของขวัญไปให้ เป็นการทดลองที่ดีที่สุดของเขา ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงกดกิ่งดังขึ้นมา อาหลันก็เลยไปเปิดดูและคนที่มาก็คือเสี่ยวอี้นั่นเอง อาหลันแนะนำตัวเธอและน้องให้เสี่ยวอี้ฟัง พร้อมกับพาเสี่ยวอี้ทัวร์บ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้พ่อของเขากำลังโดนกระทืบอยู่ในโทรศัพท์ ตัดมาที่ห้องแลบของด็อกเตอร์ เขาถูกแก๊งมาเฟียจับไว้ และถามหาสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าทัวลิงเก้าที่ด็อกเตอร์ได้สร้างขึ้นมา ด็อกเตอร์เลยบอกไปว่าทัวลิงเก้ามันเป็นแค่สิ่งประดิษฐ์เลียนเสียงภรรยาของเขา ที่เปิดไว้ให้ลูกฟังเท่านั้นแต่มาเฟียมันก็ไม่เชื่อสั่งให้ลูกน้องช่วยกันหาทัวร์ลิงเก้าให้เจอหลังจากผ่านไปสักพักหาไปหามาก็เจอไฟล์ข้อมูลทัวร์ลิงเก้าที่ถูกลบไปแล้วแต่ก็ดันโชคดีไปเจอคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ด็อกเตอร์ส่งของไปให้ลูกที่บ้านอีกด้วยเหล่ามาเฟียบอยแบนด์ก็ไม่รอช้าสั่งให้ลูกน้องทุกคนไปหาของสิ่งนั้นมาให้ได้พร้อมกับจับตัวด็อกเตอร์ไปด้วยตัดมาที่บ้านของด็อกเตอร์ตอนค่ำอาหลันก็เอาของขวัญที่พ่อเขาให้ไว้มาเปิดดูมันก็คือตุ๊กตาหมีนั่นเองซึ่งตุ๊กตาหมีก็บอกให้เธอตั้งค่าระบบแล้วก็รหัสผ่านโดยการใช้เสียงของเธอเป็นรหัสผ่านหลังจากตั้งค่าเสร็จตุ๊กตาหมีก็จำลองเสียงของแม่เธอพูดขึ้นมาทำให้เธอรู้สึกดีมากๆที่พ่อสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาให้เพราะว่าแม่ของเธอเสียไปตั้งนานแล้วเช้าวันต่อมาระหว่างที่สามคนเดินไปโรงเรียนชิวหนานไอ้หนุ่มขี้เก๊กก็ปั่นจักรยานมาจอดข้างหน้าเขาเป็นนักคาราเต้ที่เก่งที่สุดในโรงเรียนและประเทศเลยก็ว่าได้ชิวหนานเอาข้าวกลางวันมาให้กับอาหลันแล้วก็ขอสรุปการแข่งขันในครั้งหน้าเพราะว่าอาหลันเป็นผู้จัดการทีมคาราเต้ของโรงเรียนนั่นเองหลังจากเสร็จแล้วทั้งสามคนก็กำลังเดินไปโรงเรียนต่อระหว่างนั้นเองลูกน้องมาเฟียชื่อว่าไอ้หนึ่งก็เดินมาขโมยหมีของอาหลันไปเสี่ยวอี้ที่เห็นแบบนั้นก็รีบตะโกนบอกทุกคนทันทีทางด้านชิวหนานที่ได้ยินก็ขี่จักรยานกลับมาดิฟขวางไอ้หนึ่งจนล้มหน้าขมำลงไปเสี่ยวอี้ที่วิ่งตามมาก็ตีลังกาโชว์ไปสิบหกตลบหมุนเป็นลูกข่างเลยและเขาก็ใช้วิชาจากวัดเส้าหลินที่ได้เรียนมาอัดซะไอ้หนึ่งน่วมแต่ก็ยังไม่หนำใจชิวหนานที่เห็นแบบนั้นก็ยอมไม่ได้เสียหน้าคาราเต้เบอร์หนึ่งหมดเขารีบมาร่วมในการยำใหญ่ไก่ย่างแล้วก็เอาหมีคืนมาโจรหนึ่งที่เห็นทุกคนกำลังดีใจกันอยู่ก็ใช้โอกาสหนีชิงหมีมาอีกครั้งแล้วก็รีบวิ่งหนีไปแต่ก็หนีไม่รอดกระโดดลงมาเจออาหลันกับน้องๆเอาถังขยะมาลองไว้แล้วก็ดึงหมีคืนมาพร้อมกับเข็นถังขยะลงถนนสไลด์เป็นหนอนเลยเรียกได้ว่าวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไม่เป็นท่ากันเลยทีเดียวตัดมาที่ห้องเรียนครูประจำชั้นพาเสี่ยวอี้มาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักแต่เพื่อนๆก็พากันหัวเราะเยาะเหมือนกับเขาเป็นตัวแปลกประหลาดพอถึงวิชาพละครูก็ให้นักเรียนทุกคนทดสอบร่างกายโดยการวิ่งพอเป่านกหวีดปุ๊บเสี่ยวอี้ก็วิ่งหายไปปั๊บจนครูสงสัยว่าเสี่ยวอี้หายไปไหนทันใดนั้นเองเขาก็วิ่งมาด้วยความเร็วแสงอย่างกับซุปเปอร์แมนเล่นเอาหมวกครูปลิวหายไปเลยพอมาถึงตอนวิดพื้นเสี่ยวอี้ก็วิดเอาวิดเอาวิดไม่พักเลยแถมยังโชว์วิดพื้นมือเดียวอีกต่างหากตอนพักกลางวันเสี่ยวอี้กับเสี่ยวเป้ยก็ไปเดินเล่นกันแล้วก็ไปเห็นชิวหนานกำลังโชว์อยู่พอดีด้วยท่าลูกเตะสถานฟ้ากลับมาตอนมืดเสี่ยวอี้ก็อยากทำท่านั้นได้บ้างเขาก็เลยแอบมาฝึกฝนคนเดียวแต่ด้วยความเก่งกาจเติมบัตรทูมาเยอะเขาก็ทำได้ตั้งแต่ที่ลองครั้งแรกเลยระหว่างนั้นเองไอ้โจรหนึ่งกับโจรสองมันก็ยังไม่ล้มเลิกแผนการชิงตุ๊กตาหมีของอาหลันแอบเข้ามาในบ้านเสี่ยวอี้ที่ได้ยินเสียงก็รีบกระโดดหลบไปแอบทันทีโจรหนึ่งโจรสองมันค้นบ้านพยายามหาแต่ด้วยความโง่ก็ไปหยิบตุ๊กตาไก่ที่มีเสียงเข้าเล่นเอาซะตกใจแทบแย่ทางด้านเสี่ยวอี้ที่แอบดูอยู่ก็ปรากฏตัวไปจัดการกับสองโจรนั้นทันที สองโจรที่รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้หันไปเห็นตุ๊กตาหมีเข้าก็รีบหยิบและกระโดดออกหน้าต่างหนีไปแต่ตุ๊กตาหมีตัวนั้นมันดันเป็นตัวปลอมเป็นตุ๊กตาเด็กเล่นของเสี่ยวเป้ยนั่นเองหัวหน้ามาเฟียก็เลยลงโทษทั้งสองคนแล้วบอกให้ไปวางแผนมาใหม่วันต่อมาที่โรงเรียนมีการโชว์คาราเต้อีกแล้วเสี่ยวอี้ที่ชื่นชอบการต่อสู้ก็ไม่พลาดที่จะมาดูด้วยตอนที่นั่งดูอยู่น้องสาวของชิวหนานก็ยุให้เสี่ยวอี้ไปแข่งกับพี่ของเขาเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครเก่งกว่าใครแถมยังพาไปลงสนามแล้วบอกให้พี่เขาลองแข่งกับเสี่ยวอี้อีกด้วยชิวหนานด้วยความเก๊กเท่ของมันก็บอกกับเสี่ยวอี้ไปว่าแพ้แล้วอย่าร้องไห้แล้วกันนักเรียนทุกคนที่นั่งดูอยู่ก็พากันวิ่งลงไปชิดติดขอบสนามโดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้โจรหนึ่งโจรสองมันปลอมตัวมาเป็นนักเรียนหน้าแก่นั่งดูอยู่ด้วยและเหมือนว่าตอนนี้มันก็เห็นหมีของอาหลันเข้าแล้วในสนามทั้งเสี่ยวอี้และชิวหนานก็สู้กันแบบไม่มีใครยอมใครงัดท่าไม้ตายวิชาทุกอย่างออกมาดวลกันอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดก็เสมอกันพอเท้าของชิวหนานก็มาอยู่ที่หน้าของเสี่ยวอี้ส่วนเท้าของเสี่ยวอี้ก็อยู่ที่ไข่ของชิวหนานระหว่างนั้นเองเสี่ยวเป้ยก็เดินออกจากสนามมาแล้วก็เจอโจรหนึ่งกับโจรสองมันกำลังขโมยหมีพอดีเสี่ยวเป้ยตะโกนบอกให้คนทั้งสนามจนทุกคนหันมามองทางด้านเสี่ยวอี้ที่จำหน้าโจรสองคนนี้ได้ก็รีบบอกทุกคนทันทีว่ามันเข้ามาขโมยของเมื่อคืนนักเรียนทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ช่วยกันวิ่งไล่จับโจรกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดแต่โจรมันก็ใช้วิธีสกปรกโดยการปาถ้วยรางวัลให้นักเรียนช่วยกันตามเก็บระหว่างนั้นเองครูพละก็เดินเข้ามาพอดีและคิดว่านักเรียนก่อความวุ่นวายเขาก็เลยตะโกนบอกให้นักเรียนทุกคนไปพบกันที่ห้องพักครูโจรที่เห็นแบบนั้นก็ฉวยโอกาสวิ่งหนีออกไปหลังจากนั้นอาหลันก็พยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ครูฟังครูก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยตอนเลิกเรียนระหว่างที่ทุกคนกำลังจะกลับบ้านก็นึกขึ้นได้ว่าเสี่ยวอี้หายตัวไปทำให้ทุกคนต้องรีบช่วยกันหาว่าหายไปไหนในที่สุดก็ไปเจอเสี่ยวอี้นั่งหงอยอยู่ใต้โต๊ะไม่พูดไม่จากับใครและสาเหตุที่เสี่ยวอี้เป็นแบบนี้เพราะเขารู้สึกผิดที่ดูแลหมีของอาหลันให้ดีไม่ได้และถ้าเขาไม่ไปต่อสู้กับชิวหนานโจรก็คงเข้ามาขโมยไม่ได้อาหลันก็เลยพยายามบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของเธอด้วยที่ไม่ดูแลของตัวเองให้ดีๆพอพูดจบเสี่ยวอี้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็เดินทางกลับบ้านพร้อมทุกคนตัดมาที่โจรได้หมีไปแล้วพวกเขาพยายามจะเข้าไฟล์ในเครื่องนี้ให้ได้แต่ติดตรงที่ไม่รู้รหัสไม่ว่าจะถามด็อกเตอร์ยังไงเขาก็ไม่ยอมบอกทั้งห้าคนก็ช่วยกันวางแผนจะเอาหมีคืนและฝึกวิชากันอย่างจริงจังหลังจากผ่านไปสามวันสามคืนในที่สุดโจรก็สามารถแฮ็กข้อมูลเข้าไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ติดตรงที่รหัสสุดท้ายคือข้อความเสียงนั่นเองหัวหน้าโจรมันโมโหมากซ้อมด็อกเตอร์ซะน่วมเลยแต่ด็อกเตอร์ก็ยังไม่อ้าปากบอกสักคำอยู่ดีระหว่างนั้นเองอาหลันก็ส่งข้อความมาบอกให้พ่อเธอมาปาร์ตี้วันเกิดของเธอคืนนี้หัวหน้าโจรที่เห็นแบบนั้นก็รีบเอาโทรศัพท์ด็อกเตอร์มาพิมพ์บอกอาหลันทันทีว่าคืนนี้ให้ออกมาเจอหน้าบ้านพ่อมีของขวัญจะให้ซึ่งมันก็คือแผนชั่วร้ายที่จะจับอาหลันมาเป็นตัวประกันให้ด็อกเตอร์ยอมบอกรหัสเสียงนั่นเองตอนกลางคืนเพื่อนๆทุกคนก็มาปาร์ตี้พร้อมของขวัญติดไม้ติดมือกันเต็มไปหมดพอได้เวลาตามที่อาหลันนัดพ่อไว้เธอก็รีบออกมารอด้วยความดีใจ แต่ก็โดนไอ้พวกโจรจับขึ้นรถตู้ไปเสี่ยวอี้ชิวหนานและเสี่ยวเป้ยที่เพิ่งซื้อของขวัญกลับมาก็เห็นเข้าพอดีไม่รอช้าเณรน้อยหัวโปกวิ่งนำเพื่อนไปช่วยอาหลันทันทีแต่ด้วย skill ของไอ้โจรหัวโล้นนี่ตีบวกร้อยมาก็ทำให้เสี่ยวอี้และชิวหนานโดนซัดล้มไม่เป็นท่าเลยทีเดียวทำให้พวกโจรมันสามารถพาตัวอาหลันไปได้ทั้งสี่คนก็เลยตั้งสติโดยเสี่ยวอี้และชิวหนานปั่นจักรยานตามโจรไปส่วนเสี่ยวเป้ยโทรแจ้งตำรวจและตามไปที่หลังจนในที่สุดทั้งสามคนก็ไปถึงรังโจรได้สำเร็จมาทางฝั่งของโจรจับอาหลันเข้ามาในฐานทัพแล้วแล้วหัวหน้าโจรก็ขู่ให้ด็อกเตอร์บอกรหัสเสียงมาไม่งั้นเขาจะจัดการอาหลันทิ้งแต่ระหว่างนั้นเองด้วยความที่รหัสเสียงคือเสียงของอาหลันเธอพยายามจะปลอบพ่อของเธอพอพูดขึ้นมา เอ ไอ มันก็บอกรหัสผ่านซะงั้นตัดมาที่เสี่ยวอี้ตอนนี้เขาจัดการคนเฝ้าหน้าประตูนอนล่วงเป็นผักกาดไปสองคนหลังจากนั้นไอ้โจรหัวโล้นก็ออกมาเห็นลูกน้องของตัวเองสลบอยู่ทำให้เขารู้ทันทีว่ามีผู้มาบุกรุกแน่ๆเขาเดินสำรวจไปรอบๆระหว่างนั้นเองชิวนานและเสี่ยวอี้ก็เปิดฉากเอาถังตีก่อนหลังจากนั้นชิวนานก็บอกให้เสี่ยวอี้ไปช่วยอาหลันเขาจะขอแก้มือกับไอ้โล้นซ่านี่เองพอเสี่ยวอี้เข้ามาในห้องได้ก็เจอเสี่ยวเป้ยโดนจับไปอีกคนนึงแล้วหัวหน้าโจรก็สั่งให้ลูกน้องเข้ามาจัดการเสี่ยวอี้เป็นกองทัพเลยแต่ก็ไม่คณามือพอเสี่ยวอี้ซัดสะล่วงลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียงตัวเลยทีเดียวพอจัดการจนครบหมดเสี่ยวอี้ก็พาทุกคนวิ่งหนีออกมาจนมาเจอชิวหนานอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมจะไม่ไหวอยู่แล้วระหว่างนั้นเองหัวหน้าโจรมันก็วิ่งหนีออกมาพร้อมหมีที่ถือติดมือมาด้วยด็อกเตอร์อาหลันและเสี่ยวเป้ยก็วิ่งตามไปส่วนเสี่ยวอี้และชิวหนานก็ร่วมมือกันจัดการไอโลนซ่าทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างสุดความสามารถร่วมมือกันทั้งกระบวนท่าลูกเตะลอยฟ้ามังกรกินหมี่จนสุดท้ายจบที่ท่าประสานกองกอยของทั้งสองคนจนพี่โลนซ่าล้มไปแล้วตำรวจก็มาถึงพอดีมาทางฝั่งของหัวหน้าโจรที่วิ่งหนีมาจนถึงทางตันเขาก็พยายามจะปีนกล่องหนีแต่ก็ดันโดนกล่องล้มเราทับตัวเองจนขยับไปไหนไม่ได้ซะงั้นจนสุดท้ายตำรวจก็จับโจรไปได้ทุกคนและหลังจากวันนั้นเณรน้อยหัวโปกก็ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนทุกคนได้ดีแถมมีชุดนักเรียนใส่และโรงเรียนก็ยกย่องให้เสี่ยวอี้เสี่ยวเป้ยและอาหลันเป็นผู้กล้าของโรงเรียนอีกด้วยจบลงไปแล้วสำหรับเส้าหลินบอยเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย